ดื่มกาแฟกันค่ะทุกคน เนี่ยค่ะ ดื่มทุกเช้าและทุกวันค่ะ กลิ่นหอมมาก ดื่มเพื่อสุขภาพนะคะทุกคน เนี่ยค่ะ หอมละมุนมากเลย มีแบบทดลองนะคะ คนไหนอยากทดลองก็ทักแชทหาได้เลย สอบถามได้ นะคะหอมละมุนมาก กินแล้วไม่อ้วนค่ะทุกคน เพราะว่า เขาใช้หญ้าหวานแทนน้ำตาล นะคะ ส่วนครีมเทียมนะคะก็ใช้น้ำมันรำข้าวค่ะทุกคน กินแล้วไม่อ้วน กินให้ถูกวิธีมีแต่ผอมหุ่นดีค่ะ ล่าสุดนะคะ น้ำหนักแม่ค้าหายไป 2 โลจะ 3 โลแล้วเนี่ย วันนี้เป็นวันที่ 10 ที่กินมาค่ะ หอมมากเลย ที่สำคัญนะคะ ช่วยลดเผาผลาญได้เป็นอย่างดีมาก เบาหวานความดันกินได้นะ ผู้หญิงผู้ชายกินได้หมดเลย นะคะมีวิธีให้กินด้วย กาแฟนี้คือตอบโจทย์สุดๆเลยค่ะ ทุเรียนเป็นเหตุนะคะ ชอบกินของหวานของมัน น้ำหนักขึ้นแบบโอ้โหสุดๆอ่ะ เนี่ยค่ะ ทุกเช้าของเราก็ต้องกาแฟตัวช่วยที่ดีนะคะ